ตามรายงานล่าสุด Dogecoin ซึ่งเป็นสกุลเงินดิจิตอลที่มักได้รับการส่งเสริมโดยเจ้าพ่อเทคโนโลยีอย่าง Elon Musk ได้มีมูลค่าที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ โดยการเพิ่มขึ้นเกิดขึ้นท่ามกลางการประกาศการชำระเงินใหม่โดยบริษัท X ของ Elon Musk ซึ่งได้จุดประกายให้เกิดการอภิปรายในชุมชนการเงินและสกุลเงินดิจิตอลเกี่ยวกับอิทธิพลที่อาจจะเกิดขึ้นของการพัฒนานี้ต่อผลการดำเนินงานล่าสุดของราคา Dogecoin โดยมูลค่าของ Dogecoin ซึ่งเป็นเหรียญมีมยอดนิยมได้เห็นการฟื้นตัวครั้งนี้เริ่มต้นด้วยการฟื้นตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งโดดเด่นในตลาดสกุลเงินดิจิตอลโดยก่อนที่ราคาของ Dogecoin จะพุ่งสูงขึ้นนั้น DOGE ได้มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ราคาราวๆประมาณ 0.79 ดอลลาร์ ปริมาณการซื้อขายของ DOGE ได้เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 18.62% เป็น 424.55 ล้านดอลลาร์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา Dogecoin มีการเติบโตโดยรวมอยู่ที่ 4.29% ซึ่งดึงดูดความสนใจของนักลงทุนและนักวิเคราะห์ในตลาดสกุลเงินดิจิตอลเป็นอย่างมาก โดยการเคลื่อนไหวราคาในครั้งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งโดยเฉพาะยิ่งเมื่อพิจารณาถึงบริษัทที่เกี่ยวข้องกับตลาดสกุลเงินดิจิตอลซึ่งอยู่ภายใต้ความผันผวนและการตรวจสอบตามกฎหมายการก้าวขึ้นของ DOGE ไม่ใช่แค่เหตุการณ์เดียวเท่านั้นแต่อย่างไรก็ตามการสะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มที่ใหญ่ขึ้นกว่าพื้นที่ของตลาดสกุลเงินดิจิตอลซึ่งข่าวสารและการพัฒนาสามารถส่งผลกระทบอย่างมากต่อการเปลี่ยนแปลงของตลาดและด้วยมูลค่าที่เพิ่มขึ้นของ Dogecoin ดูเหมือนจะเชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิดกับการพัฒนาล่าสุดของบริษัท X ของ Elon Musk การแนะนำบัญชีการชำระเงินถือเป็นก้าวแรกในกลยุทธ์ของ X ในการสร้างนวัตกรรมในภาคเทคโนโลยีทางการเงิน โครงการริเริ่มนี้ได้มีจุดมุ่งหมายที่ลดความซับซ้อนและเพิ่มประสิทธิภาพของการทำธุรกรรมดิจิทัลโดยมุ่งเน้นไปที่โซลูชันการชำระเงินที่เป็นมิตรกับผู้ใช้และความปลอดภัยเป็นหลัก แม้ว่ารายละเอียดเฉพาะเกี่ยวกับการรวมสกุลเงินดิจิทัลในบัญชีการชำระเงินของ X ยังไม่ได้รับการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่จังหวะที่ราคาของ Dogecoin พุ่งสูงขึ้นหลังจากการประกาศในครั้งนี้ ได้นำไปสู่การเก็งกำไรในหมู่ของนักลงทุนและนักวิเคราะห์ การเชื่อมต่อดังกล่าวได้รับการส่งเสริมความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นด้วยประวัติของ Elon Musk ในการสนับสนุน Dogecoin เหนือสกุลเงินดิจิตอลที่ได้รับการยอมรับมากขึ้นอย่างเช่น Bitcoin อิทธิพลของเขาในพื้นที่คริปโตและบทบาทของเขาในฐานะเจ้าของบริษัท X ได้กระตุ้นให้เกิดความคาดหวังว่า Dogecoin อาจมีบทบาทในระบบการชำระเงินในอนาคตและในปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญ Dogecoin นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 0.864 ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาติดลบลงไป 1.53% ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด CDC Action Zone อยู่ในโซนสีน้ำเงินบ่งบอกนักลงทุนถึงเทรนกับตัวที่อาจจะเกิดขึ้น ในฝั่งของตัวชี้วัดที่สำคัญอีกหนึ่งตัวอย่าง MACD เองล่าสุดตอนนี้เส้น MACD ได้ตัดผ่านยืนเหนือระดับของเส้น Signal Line โดยล่าสุด Histogram ได้ยืนเหนือศูนย์และมีแรงซื้อมากกว่าวันก่อนหน้านี้ เรายังคงมองว่า Dogecoin นั้นยังคงต้องเผชิญกับระดับแนวต้านที่สำคัญ หากเหรียญพุ่งขึ้นไปได้นั้นที่ระดับราคา 0.105 ส่วนแนวรับที่สำคัญอยู่ที่ระดับราคา 0.07500